เจ็บไหมของพี่เจ็บไหม
ก็กระแทก
คอไหมขอดูคอหน่อยคอก็ได้
ใช่ใช่
อ๋อ belt ใช่ไหมคาด belt ใช่ไหม
คอไหม คาด belt ครับ
โอเค
เนี่ยรอย belt แดงเนี่ย
อ๋อ
ถ้าไม่คาดก็ผมก็ไม่รอดแล้วครับ
เจ็บเยอะ
เอาอีก
อันนี้คนขับแล้วพี่อันนี้คน
แล้ว ใช่เหรอ
มันผมก็ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เสื้อที่บอกอะไรเสื้อลุงเหรอ
ลุงเสื้อสีลุงเสื้อสีส้ม
ลุงเสือส้มอ๋อเขามาคนเดียวของลุงอ่ะที่พี่เห็นเราหลังเกิดเหตุอ่ะ
ก็เห็นแกยืนเก็บกระสอบอยู่
อ๋อยังเก็บกระสอบเขาบอกเขายังอยู่ที่ไอ้นั่นไงเขาลองส่งของเมื่อกี้คุยกับเขานะ
อ๋อแกไม่มา
มาแกบอกเดี๋ยวมันมีรถมาถ่ายอ๋อแกมาคน
แต่ แกก็บอกว่าแกหลับใน
อ๋อเหรอลุงเสื้อส้มนะสูงไหมผมยังไม่เห็นเขาเลย
ก็
สูงมาไหนพี่
ประมาณผมนี่แหละ
สูงมาพี่แต่อายุว่าเท่าไหร่อ่ะ
ก็น่าจะ40มี50อ่ะ40
แกบอกเลยหลบในวูบเหรอ
เขาบอกว่าหลับในเพราะว่ามีคนที่ขับตามมาเขาบอกว่าเขาเห็นอ่ะเซมาแต่ไกลแล้ว
อ๋อ
เออ
ดีนะไม่มีไม่รถพี่ไม่พลิกเขาพลิก
โอ้ คือผมได้ยินเสียงเอี๊ยด ผมก็นึกว่ารถเบรกก็เหมือนรถมันเบรกไงพี่
อืม
ผมก็เลยมองกระจกทางขวาแกเป๋มาปุ๊บแล้วก็ตบเข้านี่เลย
อันนี้ประเภทอะไรหนึ่งป่ะครับหนึ่ง
ผมสามหัวครับพี่ครับ
สามบวกแล้วก็พรบที่เดียวกันเลยที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
พรบ ที่เดียว
โอเค